ให้ให้ตำรวจมาช่วยหนูหน่อยได้ไหมอ่ะ
ค่ะ
เอ่อไปปรับปรุงให้เร็วกว่านี้การเข้าที่เกิดเหตุนะครับนะที่เกิดเหตุต่อไปเนี่ยต้องไม่ช้าแบบนี้นะครับ
ต้องการแจ้งเหตุอะไรคะ
เออฮัลโหลค่ะพี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่ เออให้ให้ตำรวจมาช่วยหนูหน่อยได้ไหมอ่ะ
ค่ะ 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 เกิดอะไรขึ้นกับคุณคะ
เออหนูโดนชากระเป๋าค่ะพี่
ได้ค่ะ เหตุเกิดอยู่ที่ไหนคะ
เออแป๊บหนึ่งนะคะ พี่เราอยู่เราอยู่ตรงไหนคะพี่
ค่ะ
อ๋อ นี่นี่อยู่หน้าร้านเพครับ ตรงเดอะลอร์ดนะครับ รัชดาซอยเจ็ด
หน้าหน้าร้านเพอะค่ะพี่
หน้าร้านเพลตรงหน้าเดอะลอร์ดใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
เป็นนาทองซอยเจ็ดนะคะ
ค่ะค่ะ
นะคะเบื้องต้นประสานงานเจ้าหน้าที่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะตรงนี้ขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมค่ะ ไม่ทราบว่าตรงนี้คนร้ายแต่งกายแบบไหนคะ
เออเหมือนเหมือนใส่ชุดดำๆอะค่ะพี่
นี่มาทำอะไรครับ หลังเพจใช่ไหมโอเค
ใช่ใช่เหตุที่กระชากกระเป๋าหรือเปล่าคะ
เหรอ ใช่ก็แจ้งมาเหตุใช่ไหมครับเหตุกระชากกระเป๋าป่ะ
ครับหนึ่งสามหนึ่ง
เหรอหนึ่งหนึ่งใช่ไหมน้องน้องไปสายสืบใช่ไหม
ครับผม
เออมาเร็วดีเขาใช้กี่ทีอะ
ตอนนี้ถ้าลบเวลาสามนาทีเหลือสี่นาทีสามสิบวิยังอยู่ในเกณฑ์
โอเคโอเคโอเค
สายสืบมาแทนครับ
เออฝีมือฝีมือ
แสดงว่ามาจากโรงพักครับ
โรงพักเนี่ยถือว่า เขาไม่อยากโรงพักป่ะ
พี่เข้ามาใกล้ๆอีกก็ได้
เออ ไม่เป็นไรเข้าเข้าเข้ามาไม่ได้
สายตรวจเข้ามา
เอาสายตรวจเข้ามาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะดีดีมาเหตุเร็วนะเออท่านผบให้มาเช็คนะมามามาซักซ้อมไงบัตรหน่อยนะเออนะดีมากดีมากดีมาก
สายตรวจมา
เออทั้งสายสืบสายบอสายสืบเนี่ยมีไหวพริบปฏิภาณนะ มาเร็วเลยนะเออก็พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ Smart Safety Zone นะเออก็ฝากดูแลประชาชนด้วยนะ
ผมอยู่
ไล่กระทืบครับ
มีคนร้ายของลานจอดรถครับ
ผมเสียงดังนะ
มากันสอง
เออ
ครับ
เป็น
มอเตอร์ไซค์
เขาไล่ผมมาประมาณ
เออของทองหล่อชื่ออะไรครับ อ่าได้ได้ขอบใจมากขอบใจมากนะได้ได้นะพี่ผู้ช่วยสุรเชษฐ์เองนะเออขออนุญาตตรวจสอบนิดนึงการเข้าที่เกิดเหตุเร็วมากนะเออสองนาทีกว่าเองของลุมพินีชื่ออะไรครับเป็นเป็นสปมาเองเลยเหรอ อ๋อสปมาเองเลยครับ ครับผมโอ้ขยันมากนะครับนะของลุมพินีสามนาทีเองนะ ขอบคุณสปนะครับนะชมเชยนะครับก็รักษามาตรฐานนี้เอาไว้นะครับนะโดยเฉพาะลุมพินีเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญก็ฝากเน้นย้ำกำชับสายตรวจนะครับเวลารับแจ้งเหตุเนี่ยก็ขอให้ใช้คำพูดที่ดีกับประชาชนนะครับนะจะทำให้ประชาชนรู้สึกมีความมั่นใจอุ่นใจนะครับถือว่าเป็นเวลาที่ดีนะครับนะ ครับขอบคุณชมเชยนะทั้งทองหล่อลุมพินีนะ เอ่อก็ดีมากเข้าที่เกิดเหตุประมาณห้านาทีกว่านะครับนะก็รักษามาตรฐานในการเข้าที่เกิดเหตุนะครับโดยเฉพาะการแต่งกายแต่งเนื้อแต่งตัวนะครับให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับนะเอ่อแต่งเนื้อแต่งตัวอาวุธพร้อมนะครับเหมือนที่ท่านผบตรได้กำชับเอาไว้นะครับนะแล้วการพูดจาประชาชนรายละเอียดต่างๆก็ต้องเก็บให้ครบนะครับนะเอ่อถ้าเป็นเหตุจริงๆนะครับก็ต้องเก็บข้อมูลรายละเอียดต่างๆเอ่อให้ครบนะครับนะเพื่อจะให้ฝ่ายสอบสวนสืบสวนดำเนินการต่อนะครับนะขอบคุณมากครับ
ผมสิบตำรวจเอกสิริพรสนบุพารามแล้วครับ
ครับครับครับ
พระรามสองศูนย์
บุพารามสองศูนย์เอ่อใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
หกนาทีครับ
ใช้หกนาทีโอเคการเข้าที่เกิดเหตุเนี่ยเอ่อไม่ใช่แต่เฉพาะผู้บัญชานะครับเอ่อที่มาเฝ้าฟังนะครับยังมีประชาชนที่เขาเอ่อรอความช่วยเหลืออย่างจริงๆอยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่ได้มีการเตรียมมีการเตรียมความพร้อมอะไรมีการเตรียมไว้ก่อนนะครับนะเพราะฉะนั้นเข้าที่เหตุขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นเวลาที่ที่ใช้ได้นะครับนะเอ่อนะครับก็เราสามารถฐานต่อไปนะครับนะ นะเราเน้นการพูดจากับประชาชนให้ดีนะครับขอบใจมากน้องนะ
ภาษีครับ
เอ่อของภาษีเอ่อสายตรวจเอ่อเมื่อกี้มาจากที่ไหนครับ
เมื่อกี้มาจากตรงมอสยามครับ
อ่าไม่เป็นไรมันไกลหน่อยไกลหน่อยไม่เป็นไรนะครับนะอ่าแล้วก็เข้าใจว่ากำลังเราไม่เยอะนะครับนะแต่ว่าการเข้าที่เหตุก็พยายามปรับปรุงเวลานะครับนะที่ผ่านมาก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้นะครับนะก็ปรับปรุงเวลานะครับ โดยเฉพาะสำคัญนะครับเอ่อก็คือเรื่องอุปกรณ์อาวุธนะครับต่างๆนะที่เราต้องใช้นะครับการแต่งกายเรียบร้อยนะครับที่ เห็นอยู่ดีอยู่แล้วนะครับก็รักษามาตรฐานแล้วก็ปรับให้ดีขึ้นนะครับนะ สายตรวจ
ครับนายครับร้อยตำรวจเอกปรีชาทางวัฒนพิพัฒน์ครับนายครับ
ครับ โอเคโอเค
ครับ
ได้ได้ได้นะก็ฝากดูแลเหตุฝากกำกับเหตุนะครับนะแล้วการเข้าที่เกิดเหตุนะให้เป็นไปตามมาตรฐานเวลา ปกติมาตรฐานเวลาไม่เกินห้านาทีนะครับเก้านาทีครึ่งอยู่นะยังถือว่าเกินอยู่เยอะนะครับนะเพราะฉะนั้นไปไปปรับนะรองสปไปเอ่อเรียนแจ้งรองผู้กำกับปสปนะครับนะว่าเวลาเนี่ยต้องปรับนะ อ้าวเพราะฉะนั้นก่อนออกเวรเนี่ยที่เกิดเหตุ ที่ต่อไปเนี่ยต้องไม่ช้าแบบนี้นะ เอ่ออันนี้ซักซ้อมแต่จากตรงนี้ไปเนี่ยที่เกิดเหตุต่อไปเนี่ยต้องไม่ช้าแบบนี้นะครับนะเอ่อเราแต่งเนื้อแต่งตัวดีแล้วนะครับนะเหลือเวลาอย่างเดียวที่เข้าที่เกิดเหตุนะเพราะฉะนั้นต่อไปให้เข้มงวดเรื่องเวลาเอ่อกรณีประชาชนแจ้งเหตุนะครับนะ อ่าฝากบอกเพื่อนๆด้วยนะครับนะโอเคโอเคนะขอบคุณมากนะครับเออช้ามากเลยนะที่เกิดเหตุตั้งสิบกว่านาทีแล้วนะเออไปปรับปรุงให้เร็วกว่านี้การเข้าที่เกิดเหตุนะครับนะเป้าหมายสำคัญเนี่ยก็คือจะเน้นหนักเริ่มจากในเมืองหลวงก่อนนะและจะขยายไปทั่วทั้งประเทศนะครับตามนโยบายของท่านผบตรนะครับแล้วก็ท่านรองลอยอิงคไพโรจน์นะครับในฐานะรับผิดชอบงานป้องกันปราบปรามทั่วทั้งประเทศนะครับเพราะว่าการเข้าที่เกิดเหตุของสายตรวจเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ประชาชนเนี่ยมีความมั่นใจมีความเชื่อมั่นนะครับ วันนี้สิ่งที่เห็นได้นะครับมีทั้งลบและบวกนะบวกก็คือว่าสายตรวจ ทุกสถานีแต่งแต่งเนื้อแต่งตัวเรียบร้อยหมดแต่งเนื้อแต่งตัวดีหมดนะมีอาวุธประจำกายเรียกได้ว่าเกือบพร้อมนะครับนะแต่สิ่งสำคัญก็คือว่าการเข้าที่เกิดเหตุเนี่ยบางที่ยังล่าช้ามากนะครับแล้วที่เกินกว่าห้านาทีเนี่ยมีหลายสน.การตรวจสอบ เวลาวันนี้เนี่ยนะครับเป็นข้อมูลที่ทำให้ ผมผู้การรองผู้การเอาไปใช้เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนลูกน้องนะครับเพราะฉะนั้นที่เห็นได้ชัดเจนวันนี้นะครับสายตรวจที่เข้าที่เกิดเหตุเร็วมากก็คือลุมพินีทองหล่อนะครับนะฮะ สายตรวจที่ล่าช้าอยู่ยังมีหลายที่นะครับเช่นการเข้าที่เกิดเหตุเนี่ยจะทำให้ประชาชนในพื้นที่รู้สึกอุ่นใจนะครับแล้วสิ่งสำคัญคือการเก็บพยานหลักฐานณณที่เกิดเหตุนะครับทำให้การรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยทำให้ฝ่ายสอบสวนฝ่ายสืบสวนเนี่ยสามารถเอาไปรวบรวมพยานหลักฐานในการดำเนินคดีในการออกหมายจับ ต่อไปได้ง่ายขึ้นนะครับ